นี่ค่ะหกตัวค่ะอยู่ในห้องนั่งเล่นนางฟ้าเนี่ย ดูสิ เด็กๆเด็กๆฮะ แฟรี่อะไรมั่งเนี่ย อุ๋งอิงแฟรี่เบนนี่เดซซี่ โอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> น่ารัก ไหนไหนหมดหรือยัง อ่ะตัวอ้วนหมดหรือยัง อืม ไหนไหน อันนี้ตัวตัวนึงอีกตัวนึง ก็เลยอยู่ตรงนี้เลย ขี้เต็มเลยทุกคน จะทำความสะอาดได้แต่เขาเยี่ยวน่าจะถูกที่มั้ง เยี่ยวตรงไหนมั้งก็ไม่รู้ กินกระดาษ พลาสติกกินไม่ได้ลูก กินไม่ได้นะคะเดี๋ยวดูดนะคะลูกนะ คุณยายก็ดีใจค่ะทุกคน ดีใจมากๆเลย เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันคะ เล่นอะไรกันคะเด็กๆ อืม เดือดเดือดเดือด เล่นอะไรกันคะเด็กๆจับได้เจียวจับได้เดียว เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ ตัวนี้จะพูดตัวเมียเนี่ย ไม่เก็บนะลูก ยายเก็บลูก ดูค่ะ ตัวนี้ คิดดื้อ คิดดื้อมาก หายไปไหนกันหมดเนี่ย หืม พ่อพ่อแพ่แม่อยู่ทางไหน หืมไหนกันหมดเนี่ย หืม ไปไหนกันหมดอะ ไปไหนกันหมดอะ อืมเจอเร็ว เล็บแหลมมากทุกคน ดู วาย ร้องอะไร เจ็บ หืม คุณยายเจ็บนะลูกแค่นี้เนาะ นี่ค่ะลูกเดซี่โอ้ยยั่วอยู่นี่ เออสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย